สวัสดีครับนี่คลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับ eBay Amazon นะครับ แต่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการบริการขนส่งในไทยนะฮะเพื่อลดต้นทุน เผื่อใครก็ขายของในไทยอยู่บ้างนะครับ มือใหม่นะ เพราะว่าบางคนนะขาย eBay Amazon แต่ว่า เวลาส่งของผมไม่เห็นว่าส่งไปรษณีย์ไทย เรามีวิธีที่จะลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องการขายของตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับไม่พูดเรื่องสอนขายอะไรนะฮะ eBay เพราะว่าเราจะคุยเรื่องการขนส่งของในไทยนะครับ อ่ะ ส่งของในไทยหลักๆเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือไปรษณีย์ไทยนะครับ มี Flash นะครับ แล้วก็ มีKerry นะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะคุณสามารถเห็นเรื่องค่าขนส่งได้ตั้งแต่บ้านเลยนะครับแต่ประเด็นคืองี้ฮะความต่าง ไปรษณีย์ไทยเขาจะดูเพียวๆเลยคือน้ำหนัก นะฮะน้ำหนักเพียวๆจะใหญ่จะเล็กแต่ดูที่น้ำหนักนะครับ หลายเด้งตลอดเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปตอบนะครับ ส่วน Flash Express นะครับนี่เขาก็จะดูเรื่อง กว้างยาวสูงด้วยนะครับเช่นเดียวกับ Kerry นะครับ นะฮะเขาก็จะดูเรื่องกว้างยาวสูงด้วยนะครับ ผมจะในเมืองไทยเนี่ยเขาจะราคาเดียวทั่วไทยเลยไปรษณีย์ไทยเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เรื่องน้ำหนักเลยอย่างเนี้ยเพื่อนสมาชิกนะครับ น้ำหนักแค่25กรัมเบามากนะฮะแต่ไซส์กล่องคือเท่านี้นะฮะ15 20 13นะครับเซนติเมตรนะสมมติผมตีไปเลยส่งในไทยนะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นกรัมเพราะฉะนั้นตีไปสัก300กรัมเลย ไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อนๆส่งส่วนใหญ่คุณก็จะส่งแบบ EMS ถูกไหม นะฮะเพราะว่าคุณหลายๆคนคงไม่ส่งเป็นแบบมันจะมี พัสดุไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งราคามันถูกจริงแต่มันช้ามากส่วนใหญ่คนทั่วไปเวลาไปส่งไปรษณีย์ก็ชอบที่จะ ระบุ EMS นะครับส่วนใหญ่ตรงนี้ก็คือจะวันถึง2วันถึงนะครับทั่วไทยนะฮะข้อดี ของ ไปรษณีย์ไทยคือราคาเดียวทั่วไทยนะครับแต่ว่าข้อนี้ Flash กับ Kerry เนี่ยถ้าเกิดเป็นโซนแบบบนเกาะเอยหรือว่าเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะมีบวก50บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เจอพื้นที่แบบนั้นจริงๆนะฮะขายของในไทยเราก็ไปรษณีย์ไทยก็จะราคาเดียวกันหมดแต่ถ้าเกิดคุณเจอเคสแบบ ไปส่ง ยะลาไปส่งเกาะสมุยเขาอาจจะแฟลชกับเคอรี่อาจจะเพิ่มอย่างเงี้ยส่งไปรษณีย์ไทยจะคุ้มสุดนะครับแต่คุณดูนะ ในน้ำหนักเดียวกันนะครับแต่แฟลชอย่างเงี้ยแฟลช สมมติอย่างนี้ส่งจากกทมนะฮะที่อยู่ผู้ส่ง หรือรหัสไปรษณีย์ก็ได้ใส่รหัสไปรษณีย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่อยู่ผู้รับนะครับ สมมุติส่งมาแล้วนอง Flash นะครับน้ำหนักเมื่อกี้300กรัม0อันนี้แฟลชจะเป็นกิโลนะครับ แล้วก็ กล่องนะครับจะเป็น15 20 13เนี่ยแฟลชจะมีใส่ละ15 20 13 คำนวณปุ๊ช อ่ะ ค่าส่งแฟลช40 บาท เคอรี่ จังหวัด 10220ไปทาง 85000 นี่เห็นไหมเคอรี่ก็มีให้ใส่เหมือนกันนะครับ15 20 13 เท่ากัน น้ำหนักนะครับก็ 0.3 ค่าจัดส่งพัสดุนะครับ 80 บาท แล้วก็ไปรับนะฮะสามารถเรียกไปรับที่บ้านได้100 บาท แฟด ก็สามารถเรียกไปรับแต่แฟดนะฮะ ไม่เสียเงินเพิ่ม คือเน็ตเลยฮะแฟดยังไงก็40 บาท ซึ่งเพื่อนๆไปสามารถเนี่ยครับไปมีคนหลายๆคนเขาทำคลิปเยอะมากเลยครับ ลอง search ใน YouTube ว่า Flash มารับที่บ้าน สามารถทำผ่านเว็บก็ได้นะฮะหรือจะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ในนี้สามารถทำสมัคร COD เก็บเงินปลายทางลูกค้าได้หมดเลย นะครับ แล้วก็เงินก็จะโอนเข้าบัญชีของคุณนะครับ แต่แฟดไม่คิดเงินเพิ่ม เพราะฉะนั้นลองเทียบกันดูนะ ถ้าเกิดคุณไม่เรียกมารับที่บ้าน คุณก็ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปไปรษณีย์ไทยใกล้บ้าน ไปศูนย์แฟดไปศูนย์เคอรี่ถูกไหมครับ ไปรษณีย์ไทย 52นะจริงๆมันก็มีรถมารับที่บ้านแต่ไปรษณีย์ไทยผมไม่รู้เขาเช็คยังไงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมันลำบากเรียกลำบากแต่แฟดเนี่ยสำหรับผมว่าสะดวกที่สุดละ จบที่ 40 บาท เคอรี่ถ้าไปส่งเอง 80 แฟดไปส่งเองก็ 40 นะ เคอรี่ถ้าเรียกมารับที่บ้าน 100 บาท ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือถ้าเราขายของออนไลน์ครับ สิ่งที่ยุคนี้ลดต้นทุนได้ที่แฟดเขาชนะยอมรับจริงๆนะ มันลดต้นทุนเรื่องค่าขนส่ง เห็นไหม แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะเพื่อนๆ มันจะมีบริการพวกสมัครที่แบบไม่ใช่แฟลชนะแต่แบบเป็นชื่อบริการอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เหมือนเป็นแฟรนไชส์เขาเลยแต่แบบไม่ต้องเป็นแฟรนไชส์ก็ได้ เขา ให้คุณสมัครฟรีด้วยและได้ลดค่าบริการตรงนี้อีก 15% สมมุติถ้าเป็นส่งแฟลชอย่างเงี้ยผ่านบริการพวกนี้40 บาทคูณก็ลดอีก 15% คุณจะลดต้นทุนค่าขนส่งเหลือ34 บาทและมารับถึงบ้าน แต่นิดนึงเคอรี่ให้เทียบนะเคอรี่ส่งเร็วกว่า สมมติวันนี้ส่งเคอรี่พรุ่งนี้ลูกค้าได้รับของ Flash ส่งวันนี้อีกวันก็มีหรืออีก2วัน แต่ส่วนใหญ่ไม่เกิน2วัน ลูกค้าได้รับของช้าไปประมาณ1วัน ส่วนไปรษณีย์กับเคอรี่ผมว่าใกล้เคียงกันในเรื่องระยะเวลา แต่นั่นแหละเราเป็นคนขายของเราอยากลดต้นทุน ซึ่งพวกนี้เห็นไหมอย่าง Flash คุณ search Google เลยว่าคำนวณค่าส่ง Flash คำนวณค่าส่งเคอรี่ไปรษณีย์ไทยคุณก็ไปที่เว็บไปรษณีย์ไทยได้เลย นะครับ คุณอยากขายอะไรออนไลน์ คุณจะสามารถคำนวณค่าขนส่งไม่ต้องแบบเอาจากเอ้ยเราไม่รู้เดี๋ยวขายก่อนเดี๋ยวรู้ไม่จำเป็น ยุคนี้ คุณสามารถที่จะ รู้ต้นทุนค่าขนส่งคุณตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าคุณรู้น้ำหนักของสินค้า รู้กว้างยาวสูงของแพคเกจจิ้ง ที่คุณจะส่ง และคุณก็เลือกได้ว่าคุณจะเก็บลูกค้าแพง แต่พูดตรงๆนะ พอลูกค้าเจอค่าส่งแพงหลายๆคนก็เปลี่ยนใจถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นทางเลือกสำหรับแบบมือใหม่ที่ขายของออนไลน์ในไทยบ้างอะไรเงี้ย ผมว่า Flash ก็เป็นทางเลือกที่ดี และคุณลดต้นทุนว่าไม่ต้องเสียน้ำมันขับไปที่หาถึงแม้บางทีมันจะไม่ไกลมาก แต่บางทีผมบอกเลยนะ เจ้าหน้าที่แฟลชที่ตาม Flash Home หรือแฟลชอะไรพวกนี้ มันจะมีแบบค่า COD บางเจ้าบวกกำไรเพิ่มขึ้นไปอีกแทนที่คุณจะเสียในราคาที่เป็นธรรมของแบบจากบริการ Flash เลย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณ COD เราจะชาร์จบริการ 2.5% ผมเจอมาแล้ว บางเจ้าพอผมไปส่งที่ศูนย์ ขั้นต่ำ10 บาท ทั้งที่สมมุติเราขายของ 100 รวมค่าส่งรวมเก็บเงินลูกค้ามาเลย 100 บาท เก็บเงินลูกค้ามาเลย 100 บาท เราต้องเสียค่า OD 2.5 บาท แต่ที่ศูนย์แฟลชโฮม ซึ่งแต่ละเจ้าเขาจะคิดเราถามว่าเจ้าที่คิดตามตรงมีไหมมี แต่บางเจ้าบอกเลยครับเก็บ 10 บาท ตอนแรกเราศึกษามาไงศึกษามาผ่านเว็บถ้าลูกค้าจะเอา COD 2.5 แล้วก็คำนวณละ ว่าฉันเก็บเท่านี้นะ ฉันจะมัน100 กว่าบาทอะเราก็อาจจะ103 104 บาท แต่สุดท้าย เราก็งงเจ้าหน้าที่ Flash Home แต่ตอนแรกผมไม่เข้าใจ ผมก็ คือคิดว่าเขาเป็นมาตรฐาน แต่คิดว่าเฉพาะร้านนี้เพราะพอไปอีก Flash Home นึง เขาก็เก็บแค่ 2.5% แล้วเขาปริ้นบิลออกมาเลยให้เห็นเลยว่าอันเนี้ย 2.5% ของค่าสินค้าค่าส่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีมาตรฐาน แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Flash นี่ก็คือมาตรฐานเลยก็คือ 2.5% ที่เป็นค่า COD เก็บเงินปลายทาง นะครับมีหลายคนที่แต่เนี่ยช่องนี้เขาจะทำดีทำบ่อยนะฮะทำดีทำบ่อย เนี่ยเห็นไหมเจ้าเนี้ยนะครับช่องคัมภีร์แม่ค้าออนไลน์นะทำมาหลายคลิปเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้แบบเราก็แบบไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวนี้ออกข้างนอกก็โควิดสามารถที่จะให้แฟลชมารับถึงบ้านได้เลย นะครับแล้วก็สามารถรู้ต้นทุนค่าขนส่งเทียบได้เลยครับเนี่ยอยู่บ้านคุณเทียบได้เลยครับค่าส่ง Kerry Express ค่าส่งแฟลชค่าส่งไปรษณีย์ไทย คุณรู้เลยแต่เพียงแต่ว่าผมว่า เนี่ยอย่างเคอรี่ก็เรียกมันรับได้แต่เนี่ยเพิ่มอีก20 บาทนะ ไปรษณีย์ไทย52แต่นะพูดตรงๆนะถ้าส่งไอ้แฟลชกับไอ้นี้นะแล้วไปเกาะหรือไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้คุณโดนเพิ่มอีก50นะอาจจะโอ้โหอย่างนี้เคอรี่ก็วิ่งไปอีกดิ สมมติมารับก็เป็น150แต่ไปรษณีย์ไทยจบที่52 บาท แฟลชก็จะกลายเป็น90 บาท ถ้าเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไปเกาะ หรือแบบส่งไปบนเขาพื้นที่ห่างไกล จะโดนชาร์จเพิ่ม50 บาท ถ้าอย่างนั้นฉันยอมไปไปรษณีย์ก็ได้ แต่อันไหนถ้าไม่ใช่พื้นที่ห่างไกล นะครับตรงนี้ไม่แน่ใจเป็นพื้นที่ห่างไกลไหมดูแล้วบนเขา3จังหวัดคุณก็สามารถที่จะติดต่อเขาได้ แชทไปถามได้หรือเบอร์โทรไปถามว่าที่นี้เพิ่ม50ไหม หรืออย่างเงี้ยมันน่าจะคำนวณได้นะสมมติผมใส่นะส่งไปยะลา ยะลามีบวกเพิ่มไหม เห็นไหมเนี่ยมาบอกเลยครับเพิ่มค่าบริการจัดส่งพื้นที่ห่างไกลมาเลยครับขอเพิ่ม50 บาทจาก40เป็น50นะแต่อย่างนี้เราเห็นปุ๊บ โอ้แฟต90บอกโอ้ฉันไปไปรษณีย์ไทยก็ได้52 บาทจบ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรารู้ตั้งแต่จะขายแล้วต้นทุนค่าส่งเพราะผมเชื่อว่าบางคนแบบมือใหม่อ่ะ หรือยังไม่เคยรู้นะครับที่ผมที่ทำคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ส่งจากกรุงเทพมาหาผมอย่างเงี้ย นะครับ ส่งไปที่ไทย110 บาทโอ้แล้วผมมานั่งคำนวณแฟดดูค่าส่งเหลือ50 บาท โอ้เงินตั้ง50นี่เอาไปซื้อข้าวได้จานนึงเลยนะ ก็เลยมาทำคลิปเนี้ยบอกเพื่อนๆดูเผื่อแบบเราขาย eBay Amazon แล้ว บางทีแล้วก็หยิบจับชงจับฉายอะไรในเมืองไทยนะฮะมาขายผ่าน Facebook มาขายผ่าน Lazada ขายขำๆผ่าน Shopee ขำๆแต่ Lazada Shopee มันสุ่มอ่ะอันนี้ผมเผื่อใครหลายๆคนที่ขายผ่าน Facebook ผ่าน Instagram นะครับอาจจะไม่ได้ยอดอะไรมากแต่เราก็อยากลดต้นทุนให้มากที่สุดถ้าผมแนะนำนะ Flash ส่วนตัวนะเพราะใช้อยู่ นะฮะส่วนตัวเพราะใช้อยู่ นะฮะมีบ้างไปไปรษณีย์ไทยบ้างนะครับเคอรี่นี่ส่วนตัวถ้าส่งไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเรา มันอยู่ในเรื่องของราคา ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงพอเราไปบอกราคาเท่านี้บวกค่าส่งเท่านี้ลูกค้านี้แบบหายเลย นะฮะแต่หลังๆเราก็จะรวมค่าส่งไปในราคาขายเลยนะครับลูกค้าถามมาแล้วบอกส่งฟรีเลยครับ150 บาทจริงๆใน150นั้นก็คือรวบรวมทั้งค่าขนส่งและ COD ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เขาบอกลดได้ไหมพี่ผมลดได้ก็คือลดค่า COD แต่พี่ต้องโอนนะเอาไหมล่ะ150ผมลดให้พี่ได้เหลือ145ลดให้5 บาทแต่พี่โอนให้ผมได้ไหมไม่เก็บปลายทางได้ไหมอันนั้นค่อยว่ากันอีกที นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหลายๆคนที่ไม่เคยแบบให้มารับที่บ้านเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือแฟลชนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดค่าขนส่งเลยนะฮะ หลังจะเห็นอะไรแบบเห็นส่วนต่างที่แบบว่า ค่าส่งจาก50เหลือ40อันนี้ต่างไม่มากแต่บางทีไปรษณีย์ไทยบางอันก็เป็นร้อยเลยนะฮะแฟลชจะเหลือแค่50 บาทเท่านั้นนะฮะลองเพิ่มไหมเพิ่มน้ำหนักดูนะสมมติของส่ง1กิโลสมมติ1กิโลนะ คำนวณ ไปรษณีย์ไทย1กิโลนะครับ เนี่ยนะครับEMS นะครับ เอ้ยทำไม1กิโลราคามันถูกจังอะ พัสดุไปรษณีย์ นี่มันกล่องเหมา อ๋อ1กรัมโอ้ผม โอเค1กิโล อ่ะดูนะครับ1กิโลเนี่ย EMS 67 บาท แต่แฟตไซส์เท่าเดิมเลยเปลี่ยนเป็น1กิโล ส่งมาแล้วน้องนะ ก็ยัง40เห็นไหม คือพวกเอกชนเนี่ยเขาจะคิดตามกว้างยาวสูงนะครับแต่ไปรษณีย์ไทย1กิโลราคาขึ้นมา67แต่แฟตกล่องเดิมฮะน้ำหนักเปลี่ยนเป็น1กิโลก็ยัง40อ่ะ 1.5 โลสิ ก็ยัง40เอกชนคิดตามกล่อง เห็นไหมฮะถ้าไปรษณีย์ไทย 1.5 โล 1,500 มาละนะครับ EMS นะครับ82 บาทขึ้นเพราะว่าไปรษณีย์ไทยคิดตามน้ำหนักไงแต่แฟตก็ยัง40 บาท เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะฮะสมมติเปลี่ยนเป็น 1.5 เหมือนกันไซส์เท่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน หน่วยเป็นอะไรวะ เนี่ยราคาไม่เปลี่ยนเลยนะครับราคาไม่เปลี่ยนเลย นะครับอ่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ